โอ้ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapong Chanal นะครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้วันที่ 27 นะครับเมษายนนะครับ2568 วันนี้ผมเดินทางมาที่ ตลาดเขาดินนะครับอำเภอแกลงนะจังหวัดระยองนะครับมาดูทุเรียนนะครับมาดูนะครับจริงๆมาให้ดูบรรยากาศเนี่ยราคาวันนี้เนี่ย ทุเรียนถามว่าลงไหมก็ไม่ลงนะ กดไม่ลงเลยนะครับก็ดีใจกับพี่น้องชาวสวนนะครับที่ มีราคาที่ดีเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหมุนมาตากล้องเดี๋ยวเราเดินดูทุเรียนกันด้วยนะครับแล้วก็เดินดูกันด้วย เดินหากันด้วยโอ้วันนี้ร้านเจ๊ช่อเขาก็เปิดเนี่ยร้านเจ๊ช่อก็เปิดเต็นท์สีฟ้าแต่เราจะหาทุเรียนสุก เพื่อไปให้กับ พี่น้องเราที่กรุงเทพวันนี้เลยนะหลายท่านสั่งอยากกินทุเรียนสุกเลย แล้วก็มีสั่งออนไลน์ด้วยนะสั่งออนไลน์กับผมนะครับอยากจะให้ส่งไปให้ผมก็พยายามหานะตอนนี้หาทุเรียนที่มันดีๆที่มันสุกนะเอาจัดส่งให้เลยนะครับ เราขายไม่แพงเหมือนคนอื่นนะคุณอาจจะไปซื้อที่อื่น280นะครับแต่ผมเนี่ย150พอนะครับ150ถึง180นะฮะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่าตากล้องตรงนู้นน่าสนใจนะ ตามมาสิตากล้องมาน่าสนใจดีมาตามมาเลยโอ้นะครับวันนี้บรรยากาศหลังฝนตกมันคึกคักดีนะครับเพราะว่าพี่น้องชาวสวนได้ข่าวว่าวันนี้ตัดทุเรียนน้อยหน่อยนะเพราะว่าฝนมันตกเนาะแล้วก็ มีตัดตั้งแต่เมื่อวานนะครับจนถึงวันนี้สวัสดีจ้าสวัสดีครับ ลูกใหญ่ๆเดี๋ยวดูเห็นหลวงพ่อมาโอ้สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีครับโอ้พระอาจารย์
เมื่อวานเพิ่งดูคลิปเธออยู่
โอ้เมื่อวานดูด้วยฮะ
น่าจะเตียขายตูดของพี่ซื้อมา
โอ้ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับเมื่อวานดูคลิปเราอยู่โอ้ขอบพระคุณมากครับเดินทางมา
ดู ดู ใช่
สุขภาพแข็งแรงนะครับอวยพรให้พระเลย
ไปหาเจ๊อ้อมบ่อยเนี่ยเจ๊อ้อมกับพี่ก็รู้จักกันดี
อ๋อรู้จักใช่ไหมครับเจ๊อ้อม
บอกพี่สายสามเจ๊อ้อมร้องอ๋อเลย
อ๋อครับพระอาจารย์ครับ
เจ๊อ้อมเรือปีศาจ
ได้ครับโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับครับ
จะ
วันนี้มาเที่ยวดูทุเรียน
มาพอดีก็แวะก็เลยเดินมาดู
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ไม่นึกว่าจะเจอกันเพราะเพิ่งดูคลิปล่าสุดที่ว่าทำ
โอ้โหอยู่โอ้เดินทางปลอดภัยเลยนะพระอาจารย์มาเที่ยวเหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับ
จะโชคดี
โอ้วันนี้โชคดีมากเลยนะครับเจอพระอาจารย์ที่เป็น ดูเราด้วยนะครับดูเราด้วยแล้วก็โอ้โหดีใจมากเลยครับที่มีแบบนี้นะครับขอบคุณครับ
จะ ใช่เลย
ครับมีโอกาสเดี๋ยวแวะไปหานะครับที่วัดครับ
ได้ได้ได้
นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเราขอบคุณนะครับโอ้ ได้ยังครับวันนี้ ได้ครับ ขอบพระคุณมากนะครับดีใจมากเจอพระอาจารย์ดูวันนี้ทุเรียนชาวสวนนะครับ วันนี้ตัดน้อยอย่างที่บอกนะครับกล้องระวังรถนะครับ เดี๋ยวดูราคาก่อนนะ มีสุกบ้างไหมครับวันนี้ มีสุกบ้างยังไม่มีสุกเลยเนาะวันนี้ส่งอยู่เท่าไหร่เนี่ย อุ้ยลูกสวยๆเลยนะ120เนาะนี่โอ้โห เหมาเหรอ เหมายัง นะ120นะครับ น่าจะลืมทักอาจารย์มาที่มาทักพระอาจารย์เลยไม่ได้แวะหาลุงเลยสวัสดีครับป๋า สวัสดีจ้า โอ้โหวันนี้รวยแล้ว นะครับอันนี้ส่งเท่าไหร่จ๊ะ
100ค่ะ
100เนาะ หมอนทอง โอ้
แกดี
แก่ดีอยากได้สุกอ่ะ วันนี้ได้ทุเรียนแล้วแต่ พี่น้องที่อยู่กรุงเทพเขาอยากได้ทุเรียนสุกเขาอยากสั่งเดี๋ยวเอาไปขายที่นะครับตามหาทุเรียนสุกนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับค้าขายร่ำรวยนะจ๊ะตากล้องตามมาเลยจ้ะอู้นี่วันนี้ คึกคักมากเดินดูบรรยากาศนะครับราคาเดี๋ยวผมเจอร้านไหนที่นั่นเดี๋ยวอัปเดตให้ดูมาตามมาเลย โอ้นี่ อย่างนี้เลยตากล้องดูนี่จ้ะแบบนี้เลยเนี่ยบรรทุกมาเป็นคันรถเลยชาวสวนก็มาขาย ตามหาทุเรียนสุกครับวันนี้ <coughs> มา โอ้เดินดูมาตามมาเลยโอ้ดีใจมากเลยเจอพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์เขาเพิ่งดูเราเมื่อวานนี้นะขอบคุณพระอาจารย์มากเลยนะครับขอให้ท่าน โอ้โห ขอให้ท่านมีความสุขนะครับพระอาจารย์เดินทางปลอดภัยครับ นี่สุกหรือเปล่าเนี่ยตากล้องมาถ้าลักษณะอย่างนี้อาจจะเป็นชาวสวนนะครับที่เข้ามาขายเอง อยากได้สุกวันดีจ้ะ
อันนี้ไม่ซุกไม่ถูก
ดิบอยู่
อันนี้
สุกไม่มีเลยเนาะ อ๋อสุก โอ้นี่ตากล้องสุก นี่ทุเรียนสุกเดี๋ยวเราหาทุเรียนสุกเลย โอ้อันนี้ สุกเลยเนาะสุกทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เกือบทั้งหมดครับ
โอ้เกือบทั้งหมดเนาะ สุก ที่นี่120 140 150นี่คือราคา ขายส่งนะตอนนี้นะครับที่เป็นชาวสวนขายเองตากล้องถ่ายให้ดูเลยนะครับนี่คือบรรยากาศหลังฝนตกเลยนะในการขายทุเรียนของพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับที่ เอาขึ้นมาจากสวนนะครับขึ้นมาขายเนี่ยดูดิเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับนี่ดูความลำบากของพี่น้องชาวสวนแล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะครับกว่าจะผลิตทุเรียนออกมาถึงขั้นตอนการขายเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เนี่ย มันเป็นแบบนี้นะครับผมให้เห็นถึง เวลาที่ ได้นำเสนอเนี่ยมันมีความสุขไง เวลาที่นำเสนอมันมีความสุขดีเวลาที่ เห็นอะไรแบบนี้เนาะแล้วเราก็ รู้สึกดีนะครับก็เลยเดินทางมาถ่ายทำให้นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับวันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
80 บาทมันเป็นลาดำมันไปกรอบไม่ได้
อ๋อ
มันเป็นผิวไม่สวย
ผิวไม่สวยเนาะ
ไม่สวยไปด่างไม่ได้
เนี่ยดูมันต้องดูขั้วดูนั่นนะทุเรียนเนาะสุดยอดเลยเนี่ยแก่ ฮะ
โอ้ย มันดาว
อ๋อนะครับปลูกเองเหรอครับเนี่ยที่สวน เองเนาะโอ้นะครับ นะขอให้ขายหมดไปไวนะครับคุณตาคุณยายนะครับ ฝนตกหนักนะครับเมื่อกี้ หลังฝนตกครับมา
ตีออกมาผมไม่ได้ดู
โอ้โหนะครับใน ตอนนี้นะครับก็มีการสั่งทุเรียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราก็ ขายทั้งออนไลน์แล้วก็ หน้าร้านนะครับเดี๋ยวไปยังไงมีเพื่อนๆติดต่อเข้ามาเยอะเลยนะครับมาตามมาตากล้องมาเดี๋ยวยังไม่ต้องรับสายนะเพราะว่ามันไม่ทันเดี๋ยวเราจะรีบถ่ายคลิปกันแล้วครับให้ดูโอ้มีกระท้อนด้วยนอกจากมีทุเรียนแล้วมีกระท้อนด้วยนี่ กระท้อน
บาทยกแพง
ไอ้ยะ
ไอ้ย่าลูกเบลอโท
โอ้โห นี่ครับ
นี่จะเอาแบบหวานเจี๊ยบ
โอ้สับปะรดก็มีอ่ะ
แช่เย็นด้วย
โอ้อ่ะ สุดยอดเลยค้าขายร่ำรวยนะครับมากระท้อนก็มีนะ
ครับ
เอามาเดินตามมาเลยตากล้องมา เนี่ยทรงสวยดีทุเรียนเดี๋ยวมาดูตรงนี้ เราก็จริงๆเรามีไม้มาด้วยนะแต่ไม่รู้ไม้อยู่ไหนตากล้องนะอยู่ในรถเนาะ โอ้นี่เป็น
นกจ้า
นกเนาะ
จ้า
นี่นกกระจิบ
อันนี้ไม้ค่ะ
อันนี้ส่งอยู่เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้85จ้ะ
85เนาะ
จากสุกแล้วจ้ะ
โอ้โห นี่ วันก่อนขายนุ่นมี ต่างชาตินะชอบมากเลยเนี่ยนกจิบเนี่ย
ใช่สีมันสวย
หนึ่งราคาไม่แพงนะแล้วก็มัน กินแล้วมันก็อร่อยอีกแบบหนึ่งต่างจากหมอนทองนะครับเนี่ยต่างชาติเมื่อวานนี้เพิ่งซื้อไปเนี่ยเขาบอกว่านี่เลยบริกุดนะครับ หมอนทองส่งเท่าไหร่จ๊ะ
นะ
หมอนทอง
หมอนทองป้าไม่ได้ขาย
ป้าไม่ได้ไม่มีเนาะ120ขึ้นเนาะ
100 บาท จ้ะ
อย่างลูกเล็กตรงนี้
ใส่มาเลย อันนี้ 60จ้ะ
อ่ะ อันนี้60เนาะ
ชนี
ชะนีอ๋อ
แค่เบอร์นี้75
75ขอบคุณนะครับนะสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ
จ้ะ
อ่ะโหผู้ช่วยเยอะเลย ไปตามมาตากล้อง เดี๋ยวจะ ถ่ายตรงนี้แล้วเข้าไปข้างใน รู้สึกยังไม่มีเงาะนะเงาะยังไม่เห็นเลย นะปีนี้ ไม่มีเงาะเนาะยังไม่ออก
จ้ะเงาะจะมีโซนโน้นแต่ยังโซนนี้ยัง
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับมาสวัสดีจ้ะ ตามมาตากล้องมา โอ้ย ดีใจที่ได้เดินทางมานะครับที่นี่เนาะ น่ารักดีกระท้อนปะ โอเคราคาประมาณนี้นะราคากดไม่ลงเลยนะครับ ราคากดไม่ลงเลยเดี๋ยวให้ดูเนื้อหน่อยวันนี้ยังไม่ให้ดูเนื้อเลยมาตามมา เดี๋ยวดูเนื้อกันหน่อยตากล้อง นี่คือหมอนทองของวันนี้นะครับวันที่27นะ อันนี้หมอนใช่ไหมจ๊ะสวัสดีจ้าโอ้ยดูเนื้อนะครับนี่คือเนื้อดิบนะครับของทุเรียนวันที่27เมษายนนะครับ
อันนั้นที่ตัดมานะคะไม่ใช่ที่ตัด
อัน นั้นอะไรอ่ะเนื้ออะไรโอ้โหสวยจังเลย
อันนี้นกกระจิบค่ะ
นกกระจิบตากล้องเข้าไปดูหน่อยนกกระจิบนะ จับดีๆระวังบิน
บินไปแล้วเป็นนกหลอกเนี่ย
จับดีๆนะนกกระจิบเดี๋ยวบินหนีมาเลยจ้าโอ้ยเนื้อสวยมากเลยฮะ เท่าไหร่จ๊ะเนี่ยเนื้อแบบนี้ขายยังไง
ราคาขายปลีก100ราคาส่งอีกได้ลดได้อีกค่ะ
ลดได้เท่าไหร่
โจ้ลูกปักแย่ผมเลยมาว่าผม
แกะแล้วลดได้ราคาขายเลย85ก็ขายได้
ลดเท่าไหร่ 85 โหเนื้อสวยมาก พี่จะกินเลยเหรอ
กินเลยครับไป
โอ้ เอาเลยครับผมพอแล้วขอบคุณมากครับผม
ไอ้พี่ไอ้ก่อน
โอ้ พาเมียมานำบ่
เนี่ยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะอ่ะพี่กินดู
ไม่
ซื้อตรงนี้เหรอพี่แกะตรงนี้เลยแม่
แม่ครับเนี่ยนี้เลย
ไม่เอาค่ะขอบคุณมากเลยครับโอ้โหวันนี้กินไม่ไหวแล้ว มาจากไหนครับ กรุงเทพเนาะโอ้เป็นไงพี่แซ่บป่ะ
แซ่บครับ
แซ่บเนาะโอ้
แซ่บแซ่บ มาใส่พวกเจ้า
กรุงเทพครับ
ผมมาจากกรุงเทพเหมือนกัน
โอ้
เนื้อดีเนื้อดี
ดีเนื้อดีเนาะ อ่ะ
อุดหนุน
อุดหนุนกันนะขอบคุณนะครับขอบคุณได้นะครับเดินทางปลอดภัยเด้อจ้ะไปโอเคนะครับ
บ้านเรา
yutthapong Chanal สวัสดีครับสวัสดีจ้ะโอ้วันนี้ชะนีไข่พี่ขายยังไงจ๊ะเนี่ย ขายตรงนี้ประจำไหมครับ110 บาทเนาะโอ้ยชะนีไข่ นี่ ลูกสวยๆเลยอ่ะมาอุดหนุนกันนะครับมา จับพ่อค้าไปเลยเนาะนี่เดินทางมาหาพี่เขาเลยเนี่ยขายชะนีไข่110 บาทลูกสวยๆเลยนะทรงดีด้วยเนาะก้านยาวก็มีเนี่ยก้านยาวส่งเท่าไหร่จ๊ะ
ก็จะมีหลายราคา
ราคานี้ราคาเท่าไหร่
160
160 170นะโอเคขอบคุณนะครับค้าขายร่ำรวยกันนะจ๊ะป้าขอบคุณนะครับแม่ค้าครับมาป้าสุขภาพแข็งแรงพี่ขอบคุณนะสวัสดีจ้า ไป มาเลยไอ้มาตามมา ใครที่มาเที่ยวนะครับมาชมแล้วก็เหนื่อยก็มี อาหารให้นะครับริมท้ายรถโอ้โหดูเหลือนี่กระดุมเนาะสวัสดีจ้า
นกกระจิบ
นกกระจิบเนาะ โอ้ยเนื้อสวยเนี่ยแก่ดีมากนะครับส่งเท่าไหร่ครับ
110 บาท
110 บาทเนาะนี่ลูกใหญ่ดีราคานี้เลยเนี่ย ขอบคุณนะครับขอบคุณจ้า มาตากล้อง มาเลยมาเลย ตามมาเลย ไม่มีสุกเลยแต่เราเห็นสุกอยู่ร้านหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน โทษนะจ๊ะป่ะ มาตามมาตากล้อง วันนี้อยู่ที่ตลาดเขาดินนะครับอำเภอแกลงเนาะจังหวัดระยอง ทุเรียนก็ ยังน้อยอยู่ดูดิ เข้ามาเป็นคันเลยเนี่ยตากล้อง เข้ามาอีกก็มาใหม่นะสดๆเลย วันนี้จ้าสุกมีไหม ไม่มีนะ ไม่มีสุกเลย อ๋อนี่อุ้ยลูกสวยๆเลยดูหนามดูขั้วดู แก่ดีทุเรียน ดูหนามหนามห่างขั้วแข็ง มาตามมาตากล้อง เพิ่งมาใหม่ๆเลยเนี่ยถ้ามาช่วงเย็นๆนะเวลาประมาณเนี้ย3 โมง 4 โมงนะครับ ชาวสวนเริ่มขนเข้ามาเนี่ย นี่ดูดินี่หาดูเดี๋ยวหาดูไปตามมาเลยสุกห่าม มาตามมาเลยครับเดี๋ยวไปดูร้านเจ๊ช่อหน่อยโอเค โอเคเลยเดี๋ยวไปปิดท้ายตรงนี้นะแล้วเราจะไปหาทุเรียนกันนะครับวันนี้ถ่ายให้ดูสั้นๆเลยถึงบรรยากาศนะครับการค้าขายทุเรียนที่ตลาดเขาดินตามมาตะกล้องก้าวยาวๆเนาะมา โอ้ดูดิเนี่ย ทุเรียนของเราวันนี้เนี่ยเราได้มาแล้วนะครับได้ที่สวนมาวันนี้ก็เดินเข้ามาดูหาทุเรียนสุกเนาะ สุกเราจะไปคัดทุเรียนกัน โอ้ทุเรียนร้านเจ๊ช่อก็มีไม่มากเนาะวันนี้ มีไม่มากเลย มีไม่มากนะครับ แต่ร้านเนี้ยถ่ายแผงให้หน่อยเนี่ยถ่ายให้หน่อยแล้วตากล้องโทรติดต่อมาเลยที่ตลาดเขาดินเนาะร้านเจ๊ช่อนะครับเต็นท์สีน้ำเงิน สบายดีนะวันนี้ นี่มือหนึ่งผมตากล้องนี่ถ่ายด้วยกันหน่อย นี่คนเก่งเก่งมากเลยวันนี้ โอ้พระอาจารย์ โอ้นะครับ คนเก่งของเราเนาะร้านเจ๊ช่อนะครับนี่ทุเรียนดีมีคุณภาพนะครับก็ลองเข้ามาติดต่อเข้ามานะครับมา นี่มีไม่มากมา มีทุเรียนไหมครับ อันนี้มีเจ้าของจองหมดแล้วโอ้โหดูเนื้อดินี่ก้านยาวนี่ ส่งอตก.ส่ง ตลาดใหญ่ๆนี่ เนื้อก้านยาวครับร้านเจ๊ช่อเนาะนี่เบอร์โทรนะครับหลายท่านเคยดูรีวิวนะครับเนี่ย นี่คือเนื้อนะก้านยาวลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ไซส์ส่งออกเลยเนี่ย นะ โอเคครับวันนี้แอดมินก็ พาดูทั่วตลาดแล้วนะไม่ทั่วนะข้างนอกอีกเยอะเลยรถก็เข้ามายังไม่หมดนี่ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เริ่มทยอยเข้ามา ฮะ เจ๊ช่อวันนี้มีอะไรไหมครับร้าน ส่งหมดแล้ว เนี่ยเบอร์โทรเบอร์เดิมเลยครับสวัสดีจ้ะ
ไม่พอให้ลูกค้ากำลังกลับบ้านสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยเพราะว่าฝนตกของข้าวน้อยค่ะค่ะ
เทน้ำเทท่าเลย ของเข้าน้อยเนาะ
มันมีมาเยอะแต่เปอร์เซ็นต์ มันเป็นรุ่นใหม่ไม่มีเข้ามา
เราก็คัดนะครับหลายท่านอยากเข้ามาดูเนี่ยนะเนี่ยร้านเต็นท์สีฟ้านะครับเบอร์โทรก็นั่นเลยนะครับ
จ้ะ ค่ะ ค่ะเบอร์ตามนั้นเลย
ที่บอกให้เลยเนาะ
ค่ะ
วันนี้ไม่มีอะไรมากเลย
ก็อันนี้มันมีเจ้าของมาแรกมันเหลือตรงนู้นที่ยังไม่มีเจ้าของขึ้นนกกับไอเบอร์ตำหนิอะค่ะ
อ๋อ ราคาเท่าไหร่ครับ
เบอร์ 75ค่ะ
ตำหนิวันนี้ 75เนาะ
ค่ะจ้ะ
นกใช่ไหม
หมอนทองค่ะหมอนทองตำหนิอันนั้นหมอนเบอร์
หมอนทองนะ ตำหนิ
นกเบอร์สวย
ครับไม่มีสุก
คืออันนี้ โอ้โหสุกไม่มีเลยจ้ะจ้ะอันนี้เป็นทุเรียนคืนเดียวของเมื่อวาน
ตามหาสุกเลย อันนี้ ราคาเท่าไหร่
ตอนนี้ส่ง155
155นะ โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับครับเดี๋ยวเราไปดูทุเรียนกันดีกว่าโอเค
ราคาตามนี้อันนี้เนื้อพรีเมียม ค่ะค่ะ เมื่อวานเยอะอยู่แต่ว่าวันนี้ขายดี
ครับฝนก็จะตกนะวันนี้รีบรีบมากเลยรีบกับฝน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็หนีฝนมาจากนู่นนะท่าใหม่
อ๋อที่จันทร์ก็ตกเยอะ
ครับผมครับ
นี่ที่บ้านที่สวนแม่โทรบอกว่าไม่ต้องรดน้ำ3 วัน
สบายเลยนะครับขอบคุณครับสุขภาพแข็งแรงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะ
ค่ะ ค่ะ แล้วของพี่เองน่าจะตัดเดือนหน้าเพราะว่าของพี่เองมันติดปัญหาติดใบอ่อนืก็ต้องรอ
จ้าเดี๋ยวเด อนหน้าเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาโทรมานะครับเจ๊ช่อนะครับฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ มาเชื่อมจังหวะของหมด